เปล่านะเขาต้องให้เธอยืนอย่างนี้
เจอกันอีกแล้ว
คำถามมีอยู่ว่า ยังไม่มา
คนกลางนี่ศิลปินใหม่นี่นะ
เฮ้ยซีมึงเป็นศิลปินตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ซีเป็นศิลปินแล้วใช่ปะเอาออกเพลงนะนี่
ครับ เดี๋ยวผมออกเพลงใหม่ครับ
เออใช่ปะ
เพลงชื่ออะไรครับ เพลงชื่ออะไร
อ่ะแป๊บนึงลูกเข้างานก่อน
รู้สึกยังไงบ้างที่มาร่วมงานเปิดแคมเปญในวันนี้
รู้สึกดีครับ รู้สึกหนาวเลยครับ
หนาว
ใช่ครับ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนอยู่ญี่ปุ่น เพราะว่า ธีมเขาเหมือนแบบเป็นใบชาจากญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแล้วก็เปิดเพลงญี่ปุ่นด้วย
ใช่
รู้สึกว่า feeling vibe ก็เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเหมือนกัน
ใช่ครับ feel ดี feel ดีครับ
อยากไปญี่ปุ่นกับเขาไหม
อยากไป
ถ้ามีโอกาสก็อยากไปครับใช่ครับ
บอกมันบอก
บอกเราบอก
ใช่แต่ต้องบอกหลังไมค์
ไป6 คนเลยครับ
ใช่
ครับ
ครับเอาครอบๆแคบๆชิดกันหน่อยมาชิดกันหน่อย
ก็
ว่า
คำถามคืออะไรนะครับ
คำถาม
รู้สึกยังไง
รู้สึกยังไง
โอ้ยรู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่เขาให้เรามาเนาะที่เขาเชิญเรามา แล้วก็บรรยากาศดีมากครับ แบบเป็นอีเวนต์ outdoor ครั้งแรกที่รู้สึกที่ไม่มีเหงื่อเลยสักหยดเดียว ลมเย็นเหมือนแบบเหมือนเราเหมือนตอนนี้แบบอยู่อีเวนต์ตรงแบบไทม์สแควร์
จริงครับ
เอาไม่ใช่ญี่ปุ่นแล้วเหรอ
อันนี้ญี่ปุ่น
ไทม์สแควร์อยู่ประเทศอะไรนะ
นิวยอร์ก
เออไทม์สแควร์นิวยอร์ก
อ่ะซีคีนะลูก
ครับเอาผมก่อนไหมครับ
ครับดีอ๋อ
เอาตัวคุณก่อนครับคุณก่อน
โอเคอ่ะเดี๋ยวฉันพูดเอง
ครับก็ดีใจครับที่ได้มายินดีกับพี่สกายกับนานีด้วยที่เป็นพรีเซนเตอร์ แล้วก็โฟร์เจมเจมีไนน์โฟร์ด้วยที่แบบว่า สี่คนนะเขาแบบว่ามาร่วมงานโออิชิครับผมก็ขอบคุณโออิชิมากที่แบบเชิญพวกเราแบบที่ยืนอยู่ทั้ง 6 คนนี้มางานนี้ด้วยครับผม
ใช่ครับ อากาศดีมากครับตอนแรกผมได้ยินว่ากลางแจ้งผม request ว่าผมขอเสื้อไม่แขนยาวนะครับ a little bit ผิดคาด หนาวจะเยือกอยู่เลยล่ะครับผม
เอาเลยนะใกล้ๆ
แต่อากาศอะไรนะฮะ
เอาเรามีคนนั่งใกล้ๆไม่อุ่นเหรอลูก
อ๋อเขาถ้าเกิดเขากอดก็จะอุ่นครับ
ตอนนี้หนาวไหม
ตอนนี้ไม่หนาวเพราะมีคนนั่งข้างๆใกล้ๆเต็มหมดเลย ใช่อ่ะครับก็ยินดีที่ได้มาเข้าร่วมงานนี้ครับรู้สึก happy มากก็อากาศดีมากแล้วก็กิจกรรมก็สนุกตอนเล่นบันไดงูใช่ไหมครับ สนุกมากเลยตลกด้วยก็น่ารักมากเลยครับผมขอบคุณครับพี่เซฟครับ
ครับผมก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมงาน แล้วก็มาแสดงความยินดีกับพี่ๆน้องๆนะครับ ก็แล้วก็อากาศก็สุดยอดมากครับทำผมป่วยได้เลย
เฮ้ยเป็นภูมิแพ้
เป็นภูมิแพ้ครับก็ป่วย
ไม่เป็นไรลูกไม่
แต่ไม่เคยแบบว่ามางานที่อากาศดีขนาดนี้
อืม
พูดดังๆนิดนึงนะ
ครับผม
ครับ
ไปดังๆตะโกนเลย
โล
ดีพี่ดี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 
มาวะ
มาเวโห
มีอะไร
พี่ชาย
เออรอพี่ฟังแล้วอ่ะ
ก็ยินดีมากครับที่ได้มาร่วมงาน ก็เมื่อกี้นั่งน้ำมูกไหลอยู่สักพักเลย ก็เป็นออกอีเวนท์ที่อากาศดีมากครับ ก็ยินดีมากๆครับที่ได้เข้าร่วมงานนี้ครับ
ใช่ครับ
อ่ะเด็กๆได้เล่นแอปพลิเคชันกันหรือยัง
ครับได้โหลดมาเล่นแล้วครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเล่นแล้วเป็นไงบ้าง
เราถูกใจแต่งตัวน้องเนโกะมากเลยใช่
เออใช่ผมชอบให้ที่มันมีกิมมิคเล็ก ๆ แบบว่าให้น้องแมวเปลี่ยนเสื้อได้อะผมชอบมากใช่
ใช่ใช่ครับใช่
ใช่แต่ว่าที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ มีไอศครีมฟรีครับ สามารถแลกได้
เขาจะให้ลุ้นกับแลกจะว่าเลือกแรกนะครับ
แต่ว่าเอาไอศครีมไปเดี๋ยวผมเอาทองเองครับ
เออ
ดีนะยังไม่มีใครเอารถ
เอาไปเลยพอดีบ้านผมทองเยอะแล้ว
โอ้
ปิดบ้านดีๆปิดบ้านดี
เพราะบางเราอยากได้ไอติมมากกว่า
เออพี่เซิร์ฟอยากได้อะไรครับ
อะไรนะครับ
อยากได้อะไรครับ
อยากได้รถแล้วกันครับ
รถเหมือนกัน
เอาไปทำอะไรคุณก็มีอยู่แล้ว
เอ้าผมก็อยากได้อีกคันก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
คอนโดคุณได้โควต้าจอดแค่คันเดียวนะ คุณจะไปจอดไหน
ผมก็ซื้อเพิ่มไงผมซื้อเพิ่มไง
เราไม่รู้คอนโดเขาทำไมก่อน
อ๋อก็ basic คอนโดเขาก็ one bedroom เขาให้จอดคันเดียว
ไอ้รู้ไง one bedroom
เออรู้ได้ไง
เขาอยู่คนเดียวก็จะไปเอา two bedroom ไปให้ใครล่ะ
คุณตอนนั้นที่คุณมาห้องผมแล้วคุณบอกว่าเอ้ยห้องผมก็ใหญ่เหมือนกันคุณเคยมาหรือเปล่า
หล่อนมีพิรุษนะ
ผมกินอันนี้ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแถวนั้นมันอร่อยไง
หรออีกนิดนึงจะรู้แล้วว่าคอนโดพี่เซิร์ฟอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไอ้นี่
อาจจะยังอาจจะยัง
อ่ะแล้วฝั่งนี้ครับฝั่งนี้
อยากได้อะไรครับ
อ๋อ
ไปแลกอะไร
ผมอยากไปญี่ปุ่นครับ
ไปกับใครคะ
ไป
ไปกับผมใช่ไหม
ได้ครับ ไปด้วยกันไหม
ได้ได้
ไม่เดี๋ยวพี่จะได้แบบว่าแลกไงแลกได้เป็นผู้โชคดีเพราะว่าตอนนี้เขาให้มีผู้โชคดีได้กี่คนนะ
สี่
แล้วแต่จะ
ไม่รู้ว่าแต่ต้องเป็นผมหนึ่งคนละ
เอ้ย
ไม่อยากมีคนไปด้วยเหรอคะ
ก็อันนี้ฟังก็จะเป็นผู้โชคดีคนหนึ่ง
แล้วผมอะ
วางฝ่าไว้นะ
มีโชคร้าย
มึงกินไอติมไปก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พาเที่ยวเดี๋ยวพี่พาเที่ยว
รัสเซียรัสเซียรัสเซียอยากไปรัสเซีย
ไปห้องพี่ดีกว่า
อะไรนะ
ห้องพี่ที่บอกมี one bedroom
ไปบ่อยแล้ว
เออไปบ่อยแล้ว
ไปนั่งเล่นไปนั่งเล่นไปนั่งเล่น
ซีมาต่อกับซีอยากได้อะไรนะ
เออ
อยากได้อะไรลูก
อยากได้อะไรก็ได้ครับผมเขาให้อะไรผมก็เอาหมด
ไอซี
นี่ครับดูตัวอย่าง
ผมเป็นคนไม่มักมากไง
ใช่
เป็นคนพึงพอใจในสิ่งที่มี
ใช่
แค่กินโออิชิก็พอแล้ว
ใช่อร่อย
เพื่อนผมนี่มันโคตรจะประเสริฐดู
ผมไม่อยากได้ไอติมก็ได้ผมซื้อเองก็ได้ผมไม่อยากแลก
ดีมาก อยากเห็น
ของฟรีไม่เอาเหรอ
ก่อนอื่นหนูต้องมี โออิชิกับฝากก่อน
ใช่อย่าลืมสแกน QR code กันนะครับ นี่
อ่ะเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่อ่ะฝากดีกว่าลูกฝากแฟนๆโหลดแอปหน่อย
อ๋อครับผมก็ฝากแฟนๆให้สามารถโหลดแอปได้นะครับ แล้วก็เอามาสแกนเสร็จปุ๊บก็จะแลกหรือเราไปลุ้นเนี่ยก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ น่าเล่นมากครับแถมยังมีแชทด้วยคุย
ใช่
ดูดวงสภาพอากาศอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ รู้จักหลาย ๆ ที่เนี่ยเน้นวิทยาศาสตร์ดูจากหลาย ๆ ที่มารวมกันอันไหนที่มันตรงสุดก็เป็นความน่าจะเป็นที่เป็นสุดครับผม
อ่า
พูดไปเรื่อยมากเลยวันนี้
ครับผม
พูดถึงก่อนผลงานหน่อยลูก
เริ่มจากผมนะครับ
ครับ
ใช่
ก็ฝาก Head to Head ด้วยนะครับกำลัง on อยู่เลยตอนนี้ก็เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ on EP 6 นะครับ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยว
ครับ
รักกันยังอ่ะเราอ่ะ
ฮะ
เรารักกันยังเขารักกันไปแล้วเรารักกันยัง
มัน
EP 5ยังครับ EP
ของพวกเรามันแบบ
เราต้องรอดูหรือเปล่า
ไม่แต่มันมีใน trailer นิดนึง
อ่า
ก็เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็รักแหละ แต่ว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก
ถามเขาหรือยัง
ฮะ
ถามเขาก่อนเออ
ไม่ผมว่าต้องถามเขาก่อนว่าเขาจะเลิกเจ้าชู้ได้หรือยัง
เออ
เอ้ยอันนี้อยู่ในสายเลือดทำไงดี
เออ
ไปถึงอยู่ในสาย
สายเลือดเราหรือว่า
ใช่ใช่
ของแวนของแวนของแวน
ของแวนของแวน
ใช่
ครับผม
spoil หน่อย EP นี้แฟนๆจะได้เห็นอะไรแบบหลายๆคนจะได้ไปรอดูเออ EP หน้า
เออจะได้เห็นความชัดเจนขึ้นละกัน เพราะว่าทางตัวดังที่เห็นใน trailer เนาะทางตัวฟาร์มก็น่าจะอยากได้ความชัดเจนจากแวนมากขึ้นอะไรอย่างงี้ก็อาจจะได้เห็นอะไรแบบเป็นชิ้นเป็นอันหน่อยละที่ไม่ใช่แบบแวนคอยเตาะคอยอ่อย
อ่าครับผม
ฝากต่อ
เอาซีรีส์ปีหน้าคุณเหรอครับ
ก็มีซีรีส์ปีหน้า
ให้พี่
อ๋อโอเคโทษครับ
ซีรีส์ปีหน้าซีรีส์ปีนี้ก็จะมี Head to Head นะครับ แล้วก็ซีรีส์ปีหน้าก็ที่ผมกับจาว่าจะเล่นก็คือมี Roommate Chaos เล่นกับผมจาว่าแล้วก็พี่เซฟพี่ฟังครับผม
มีมาร์คโอมด้วย
แล้วก็มีมาร์คโอมด้วยครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งของผมนะครับ เป็น Surf and Love ครับ ปีหน้าเป็นเล่นทะเลครับผม
อ๋อแล้วก็
เท่มาก
ฝากมูเตเลิฟด้วยนะครับ น่าจะอีกไม่นานน่าจะใกล้ได้ดูกันแล้วล่ะ
ใช่
อ่า
โอเค
ตอนไหนตอนอะไรตอนอะไร
กล้าวัดปะล่ะครับ
ครับ
รอรู้ว่าจะเป็นเรื่องที่เท่าไหร่
อ่า
ว่าจะ on เรื่องที่เท่าไหร่
ดูติดตามอ่ะ
อ่ะคุณศิลปินยังไงคะ
อ๋อ
อ่ะสำหรับคุณซีก่อนครับ
ผม
คุณซีก่อน
ผมฝาก Head to Head ละกันไหนใครว่าคนเป็นถูกกัน Head to Head นะ
ครับ
ครับก็ EP 6 ที่จาว่าพูดไปอาทิตย์นี้ก็ ต้องพูดอะไรอีกไหมอะเพราะว่า
คู่เมื่อกี้ผมพูดถึงคู่ความสัมพันธ์คู่ผมนะคู่คุณเป็นไงบ้าง
ไม่อยากบอกอ่ะ
เอ้ย
งั้นก็ไม่ต้องพูดงั้นก็
โอเค
เอาจริงนะจี
เรามีแค่ศัตรู
ซัดได้นะนี่ไม่ว่า
อ่ะพี่ซี
ครับครับก็จะเริ่มเห็นความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ผมอยากให้ทุกคนไปดูเอาดีกว่าแบบว่าถ้าพูดมากกว่านี้เดี๋ยวมันจะ spoil แล้วมันจะไม่สนุก
ใช่ครับ
ใช่ ก็มีซีรีส์ปีหน้า2026 ก็ขอฝากเรื่อง Weirdo 101 ด้วยครับผมใช่แรงโน้มถ่วงระหว่างเรา
ทำไมเราต้อง
แรงโน้มเลยนะ แรงโน้มถ่วงตกลงออกเสียงได้หรือยัง
แรง
คนถึงให้ซีพูดไงพี่
แรงโน้มถ่วงระหว่างเรา
ใช่ครับ
อันนั้นพูดเลยแรงโน้มถ่วงอย่างไร
อ่ะแล้วคุณซีคีน
อ่ะ
เวโด101 แรงโน้มถ่วง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
นะครับโอเคหนึ่งสอง cut เมื่อกี้ตัดอย่าตัดออกอากาศนะครับ ไลฟ์เหรอครับ ว้ายตายแล้วหนึ่งสองสามเวโด101 แรงโน้มถ่วงระหว่างเราครับ ครับผม
ให้คนอีกพักใหญ่
ใช่ครับอ๋อแล้วก็ฝากเพลงผมวันนี้ที่เพิ่งออกตอน3โมงไว้นะครับ เพลงชื่อว่าคนคุ้นคอย next to you จากวง Clover ครับ
หนุ่มพลังใบ
หนุ่มวัยรุ่นพลังใบ
วัยรุ่นพลังใบ
พลังใบพลังใบ
ดูยังครับ ดูยังเนี่ย
ดูแล้วครับดูแล้วครับ
ดีไหมฮะ
ดีมาก
ใน MV ใส่นี่ป่ะ ใน MV ใส่เสื้อขยี้ใบป่ะ ก็วัยรุ่นพลังใบ
ตัดออกได้นะครับพี่ อันเนี้ยตัดเฟรมได้เลย
พี่เขาอยากฟังสักท่อนได้ไหมคะพี่ที
ท่อนหนึ่งครับ เป็นแค่คนคุ้นคอยอ่ะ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 คอยอยู่ครับผม สอนอ่ะร้อง
อะไรคอยอะไรนะ
เร็วเร็ว
แก่ก้นคุ้นคอย
น่ารักอันนี้น่ารักใช่โอเคผมมีแค่นี้ครับของผมใช่พี่เซฟพี่ฟังครับ
ก็เมื่อกี้เซิร์ฟฝากไปแล้วเรื่อง Roommate Chaos นะครับของปีหน้าก็ฝากด้วยนะครับ
มีอะไรไหม
มีแค่นี้แหละ
หมายถึงว่าความสัมพันธ์อะไรเป็นตัวละครยังไง
ซีรีส์ผมจบไปแล้วรักกันไปแล้วครับ
ด้วยด้วยเออด้วย
เดี๋ยวผมก็ตามพวกคุณไปแหละ
ซีดซาร์กันเลยทีเดียวเชียว
ครับก็ฝาก Roommate Chaos ด้วยนะครับที่ on ปีหน้าแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งให้รักกังวานในใจครับผมที่ เล่นเป็นพี่ชายของ มิวนิกครับผม
ครับผม
ครับแล้วก็มีหนังตอนมกราครับผม
เอ้ย
บอกชื่อด้วยบอกชื่อด้วย
ชื่อเรื่องบอกได้ไหม
ICU ครับ ก็ฝากด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
เริ่มจากฝั่งนู้นเลยก็ได้ลูกจะได้
จะได้หันมอง
ฝั่งนู้นนะคะจะได้มองไปทางเดียวกันลูก
ข้างไหน ครับ
อนุญาต
ใช่ใช่ต้องอนุญาตเขานะ
คุณตีกับคุณน้าเหรอ
ยาย
วันนี้ทุกคนดูเร่งรูปรัดดีนะฮะ
ไม่ใช่พวกเธออาจจะต้อง
อ๋อ
เมื่อวานเราไม่ได้เจอกันเลย
อยากคุยอีกหน่อยเหรอหรือยังไง
คิดถึงคิดถึง
ชัดเจนนะคะหนึ่งสองสามค่ะ
อยากให้แกฟัง
หนึ่งสองสามเอาเผื่อพี่เปลี่ยนท่าด้วยเปลี่ยนท่าให้หน่อย
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
อ่ะถ้าแมวถ้าแมวถ้าแมว
ใหม่มาก
ไอ้ขี่
โอเคตอนนี้ก่อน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 ใครเรียกตีนะ
ใครเรียกนะครับ
ใครเรียกตีนะ
ใครแย่งคุณยายโดนตี
ขวามือค่ะ
ครับ
แต่ว่าลืมตาลูก
ว้าว
ทุกคนที่ขอพร้อมกันตรงนี้โอเคหนึ่งสองสาม
คนเราหกคนขอกล้องนี้ด้วยค่ะ
โอ้โหไปเลยพี่
ค่อยๆเลื่อนมาลูกค่อยๆเลื่อนมา ยกมือหน่อยจ้าใครเอา
อ่ะเด็กๆค่ะ
โคตรสว่าง
มันหก
กล้องนี้นะตรงกลางนะตรงกลาง
โอเคนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แพ้แพ้กัน
โดนลมลม